เหมือนน้องจกจกกระพริกกระพริกกระพริกเลยค่ะ ไปกันใหญ่แล้วง่วงนอนแล้ว
ครีมจิมิโกฮีเรืองแสง
<laughs> อายเนี่ยผู้ชายดูอยู่ปะเนี่ยโอ๊ย จะบ้าตายกับเธอจะพูดอะไรเนี่ย เธอทำไมเธอเป็นคนไม่เรียบร้อยเลยอ่ะเธอทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
โอ๊ยแสบตา
ทำไมเธอเป็นคนไม่เรียบร้อย
แม่
ตัวแทนค่ะ สุดยอดเลยพี่ตัวแทนและ
คำเตือน คำเตือนก่อนใช้นะ ใส่แว่นกันแดด ใส่แว่นกันแดดด้วยนะคะ มันสิเงียงตา
เอาพี่นักวิ่งสมัครแม่ทีมเลยค่ะ <laughs> เสพตานี่
ถ้าถ้าพูด
รีวิวค่ะ ไปนู่นแล้วเธออ่ะมั่วไปหมดเลยอ่ะเธอ ไม่ต้องเอฟครับเอฟแล้วเหรอใจะเย็นไม่ขายหรอก
เอฟแล้ว
ไปแล้วนะคะสวัสดีนะคะอุ้ย ขอบคุณสำหรับของขวัญสติกเกอร์เหรียญที่ส่งให้นะคะวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอ อ่าฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะอ่าถ้าใครที่แบบว่า กักตัวอยู่หรืออะไรอยู่นะคะว่า เราจะต้องมีกำลังใจว่าเราจะต้อง หลุดพ้นจากสถานที่กักกันตัวเองออกมาให้ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวเรากลับมาอยู่กับคนที่เรารัก บางอย่างนะคะต่อให้เราระวังตัวมากแค่ไหน โรคพวกนี้ค่ะ อย่าซ้ำเติมตัวเองว่าเราเป็นคนผิดแต่ให้เราแบบพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเราติดมาอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดจากผลจากการกระทำของเราหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าโทษคนอื่น และอย่าโทษตัวเองให้กำลังใจตัวเองเพื่อจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัว ที่มีความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆ คนไหนไม่มีงานไม่ไม่มีเงินก็
เปลี่ยนอารมณ์
สามารถมาเปิดอ่าแบรนด์ของ Miranpan ได้นะคะ ก็อาจจะสร้างรายได้ให้คุณไม่มากก็น้อยก็ยังดี ดีกว่าแบบว่า เขาเรียกว่า สมมติวันนี้แบบบริษัทหยุดหรือแบบเอ้ยไม่รู้จะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ลองผันตัวเองแบบ ลองเปิดใจเราจะ เราสองคนจะช่วยให้คุณถึงกำไรห้าบาทสิบบาทไม่เป็นไรค่ะถ้าเราทำทุกวันเชื่อว่าวันหนึ่งเงินมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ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 ดีกว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ
เอาเอาเป็นว่าฝากฝากแบรนด์ Miranpan ด้วยนะคะ ก็ถ้าจะเปิดบินสมมุติว่าไม่มีอะไรทำอย่างที่พี่มิ้นบอกอะแค่คุณเตรียมเงินมาพันแปดคุณได้เป็นตัวแทนแล้ว แล้วคุณจะได้กำไรเยอะกว่านั้นเนี่ยก็อ่ะเปิดบินพันแปดกำไรหนึ่งพัน
อืม อืม อืม
โคตรคุ้ม เหมือนคุณลงทุนไปแค่แปดร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิ
อืม
ลงทุนไปแค่เท่าไหร่ ก็ได้กำไรอ่ะ เออ เอาเป็นว่าได้กำไรอ่ะ ก็ลงทุนไปพันแปดคุณได้กำไรมาอีกหนึ่งพันอ่ะ ช่วยกันนะคะ ก็รอเปิดค่ะ
แล้วก็ฝากน้ำพริกด้วยนะคะ
ปันก็จะช่วยปันก็จะช่วยตัวแทนให้ถึงที่สุดเหมือนกัน ถ้ามีเพจปันอ่ะ หาหาลูกค้าได้เลย ถ้าเพจปันเองนะ หาลูกค้าได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีลูกค้านะคะ
อืมก็เขาเรียกว่าอะไรฝากน้ำพริกด้วยฝากน้ำพริกด้วยนะคะ
โอเค ฝากน้ำพริกพี่มิ้นด้วยนะคะ พี่มิ้นคือทำ
อืม
ภารกิจธุรกิจนี้มานานแล้วนะ เป็นพ่อค้าหัวร้อนอย่างเต็มตัวจริงๆ
อืม อืม
ก็ช่วย support กันต่อไปนะคะ ยัง
ขอบคุณ
นี่ยังคาดหวังว่ายังจะได้เจอกันอยู่นะ ยังคาดหวังว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องได้เจอกัน เปิดสิบขวดได้กำไรหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เปิดสิบขวดได้กำไรหนึ่งพันหนึ่ง ก็คือพี่กวางให้ไปขายปลีก ให้ไปขายปลีกสองร้อยเก้าสิบ แต่มาเปิดบิลกับพี่กวางอ่ะ พี่กวางให้ rate ละร้อยแปดสิบ อันนี้ตัวแทนสิบขวดนะ แล้วคุณคิดดูถ้าตัวแทนที่เขาแบบสต็อกเยอะกว่านั้นอ่ะ เออ มันต้องลดไปอีก อ่ะ อันนี้ฝากไว้ให้คิด เอาไปลองก่อน ก่อนจะขายเอาไปลองก่อน จะได้บอกลูกค้าได้ว่า เอ้ย หนูพูดไม่เก่งเลยพี่ หนูขายไม่ได้แน่เลย เอาเป็นว่าคุณใช้แล้วคุณรู้สึกยังไงบอกเขาไปเลย แค่นั้น พี่มิ้นง่วงแล้ว <laughs> แต่ปันก็ยังขายปลีกอยู่ มาซื้อขวดสองขวดปันก็ขายนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องรอเปิดบินอย่างเดียวนะคะ ขวดสองขวดก็ขายเหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเจอกัน มาจุบหน่อยฝันดีนะตัว ดูทำหน้า
ไปแล้วนะหกร้อยห้าสิบเอ็ดคนขอบคุณที่ส่งของขวัญให้นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วคนที่ดูเฉยๆแล้วอมยิ้มอยู่ที่บ้านแล้วไม่คอมเมนต์แล้วสำหรับคนที่คอมเมนต์ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆไปละไว้มาเจอกันใหม่ จะพยายามอยากอยากไลฟ์เหมือนกันทุกวันแหละถึงเอาโต๊ะขึ้นมาไว้ข้างบน
บ๊ายบายค่ะ ป๋าบี สิบขวดไม่พอ ป๋าบีสิบขวดไม่พอไม่พอระดับป๋าเนี่ย ฝันดีค่ะฝันดีค่ะ
บ๊ายบาย ไปนะมิ้นจบไลฟ์ละบ๊ายบาย
ดีค่ะฝันดีค่ะ